สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้ผมก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิม เป็นมีดหมอด้ามไม้ ฝักไม้ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ มีดหมอเล่มนี้มีความยาว ด้ามรวมฝักอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ เก่าแก่สวยงามเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิม ฝักก็รัดหวายเก่าๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ด้านในใบมีดนะครับ จะตอกลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบทั้งสองฝั่ง เก่าแก่และสวยงาม การตอกลวดลาย การตอกทุกสิ่งทุกอย่างบนใบมีดนะครับ ทำออกมาได้ชัดเจนและสวยงามมากๆ ท่านใดที่กำลังมองหามีดหมอหลวงพ่อเดิม เก่าๆเดิมๆ มีดหมอที่มีพุทธคุณดีๆนะครับ แนะนำให้เป็นมีดหมอด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้ ความยาว 11 นิ้วครึ่ง เป็นมีดหมอที่สามารถพกติดตัวก็ยังได้นะครับ หรือจะนำไปไว้ในห้องพระก็ดี ทำน้ำมนต์ก็ได้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมทำน้ำมนต์ได้ทุกเล่มนะครับ เป็นพุทธคุณที่ดีหมด ลักษณะความเก่าของใบมีดนะครับ ก็จะมีสีตามนี้ เป็นสีธรรมชาตินะครับ มีดหลวงพ่อเดิมที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ก็ย่อมมีร่องรอยของกาลเวลา ร่องรอยของธรรมชาติทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น แต่เกิดจากกาลเวลานะครับ ก็ทุกท่านอย่าได้มองเป็นตำหนินะครับ แต่ให้มองเป็นจุดสังเกต มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ว่ามีดเก่าๆต้องมีลักษณะแบบไหน ท่านใดนะครับ ชอบมีดหมอเล่มนี้ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 064 721 0959 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ ท่านใดไม่สะดวกโทรก็ไลน์มานะครับ ผมก็ตอบเร็วเหมือนกันฝักมีดก็จะมีร่องรอยการผุของเนื้อไม้เป็นธรรมชาติ เนื่องจากผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานแล้ว ก็เป็นธรรมดานะครับ ที่จะต้องมีรอยผุรอยแตกให้เห็นบ้าง แต่มีดเล่มนี้ทั้งฝัก ทั้งด้าม ทั้งตัวของใบมีด ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ ท่านใดชอบก็โทรมาหาผมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ